สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ วันนี้เราก็จะมาอยู่ในเกม The Wild Darkness นั่นเองนะ เป็นเกมแนวฟาร์มของเป็นเกมที่เล่นง่ายๆ แล้วเราก็ลองเล่นแล้วด้วยเป็นเกมที่เล่นดีมาก เริ่มมาแล้วก็จะเกิดแบบสุ่มมาอยู่ตรงนี้ ขั้นแรกเราต้องฟาร์มของก่อน แล้วมันก็จะมี quest ให้เราทำให้เก็บของไปเรื่อยๆ แล้วก็เก็บพวกหินกิ่งไม้ท่อนไม้ไปก่อน ตอนนี้เราก็ได้ของมาจำนวนหนึ่งเราเอาไปครับ ขวานก่อน ขวานนี้เป็นขวาน ขวานที่ไม่ค่อยดี เราไม่สตอนนี้เราก็ฟาร์มของไปก่อน เรายังทำอะไรไม่ได้มากในช่วงต้นเกมนะ เก็บของ พยายามเก็บของที่ stat กันได้ไม่ ไม่งั้นตอนลงไปที่อื่นมันจะของเต็ม เราใส่อุปกรณ์ก่อน เออไม่ใช่ เราคราฟมีดมาใช้ก่อน เดี๋ยวเราจะใส่ของ โอเค เราก็ตีดวงวิญญาณมืดทิ้งไปก่อน เรามาคราฟแคมป์ไม่ใช่คบเพลิง โอเค เงาร้าย โอเค เราเก็บของก่อน แล้วดูจากแมปแล้วนี่ไงถ้ำ เราต้องลงถ้ำเพื่อไปสู้บอสตัวแรก การที่เราจะจบบอสตัวแรกแล้วเราเพอขวาน เจอแร่ เรา โอ้ไม่ มิติคำสาป เราก็เดินตามทางหาของไปเลย แล้วก็เจอค้างคาวตัวเล็ก แล้วก็ฟันทิ้งไปเลย เกมนี้ต้องพยายามตีมอนเยอะๆ จะได้เลเวลมาอัพ skill แล้วเราพูดเป็น step ทำไมเนี่ย แล้วก็เปิดหีบมาเป็นได้อะไรเนี่ย ไม้เท้า ไม้เท้า เดี๋ยวตัวเราเป็นคนแก่ โอเค เราเจอค้างคาวตัวอีกแล้ว มนเงาเกิดอีกแล้ว โอเค เราเก็บของไปเรื่อยๆ แล้วตรงนี้ก็มีประตูเหล็ก เอ ตรงนี้สามารถเก็บคบเพลิงได้ก็เก็บเก็บไปก่อน ตอนนี้เราต้องหากุญแจ เอ แล้วเราเจอของดี อันนี้จะเป็นมากๆช่วงต้นเกม ถ้าเจอก็คือคุณดวงดี ใช่ จากการทุบไปก่อนแล้วเราไม่ได้ของด้วย ทุบหนู โอเคเรา มันมีที่อื่นไหมดูมินิแมปสิ โอเค เราก็ตีมอนไปก่อน อาจจะพูดช้าๆหน่อยแล้วเราเจอ ตัว ไร ตัวร่ำไร ตัวเราโดนกับดักแต่เราไม่โดน damage แต่ว่าโชคดีสุดๆเอาแล้วกุญแจล่ะ แต่เราได้กุญแจมานานแล้วเราได้กุญแจมานานแล้วแต่เราไม่รู้ตัว นี่อะไรกันเนี่ย โอเคเราก็เดินไปก่อน แล้วก็ไขประตู A แล้วต่อด้วยการเดินลงไปในชั้นสอง ของถ้ำ อาจจะพูดเบาหน่อยไหม งั้นคนตื่นหมดแน่แล้วเราก็จะมาสู้กับบอสตัวแรกอย่าง อย่างเอามันไม่เดินมา ฮัลโหล โอเคผู้คุ้มกันที่ถูกลืม ให้เราพยายาม ตีไปเรื่อยๆแต่ข้อควรระวังคือตอนลงมาต้องเลือดเต็มไม่งั้นเลือดอาจจะหมดหลอดได้แล้วเราก็มีการสุดปานีด้วย โอ้โอ้เลือดนี่คือจะหมดหลอดให้ได้เลย ใช้มาเราได้อะไรเอ่ย เป็นถุงมืองานไอ้ถุงมือทำงาน เป็นถุงมือที่ โอเคแล้วก็ โอ พี ในตัว เรานอนก่อนเพิ่มเพิ่มเลือดแล้วก็เพิ่มการพักผ่อน แล้วประตูอยู่ไหนประตูเราต้องไปอีกประตูหนึ่งเพื่อเอาของก่อน นั่นคือ แผ่นศิลาแห่งแสง แล้วเราก็เดินออกไปจากถ้ำมันก็จะโผล่มาตอนคืน ให้เราไปหาแท่นแท่นแท่นอยู่ไหนเอาแท่นอยู่นู่น เอ๊ะเอามอนเงาหาย เราก็จะ สร้างแท่นนี้แล้วเราก็จะปลดล็อกสูตรคราฟ พร้อมกับปลดล็อกสูตรคราฟอีกทีหนึ่ง เราจะมาคราฟเป็นพลั่ว พลั่ว ตัดหญ้า โอ๊ยกระเป๋าเต็ม เรามาขุดหินก่อน แล้วเราก็ดูสิเอาราคาจ้าสองเมื่อครับโต๊ะ ทำงานเลเวลหนึ่ง โต๊ะทำงานเลเวลหนึ่งสำคัญมากเพราะมันทำให้เราปลดล็อกหลาย อย่างในการคราฟเราแยกชิ้นส่วนไม้กระทาเลยแล้วกัน เราได้ไม่ได้เลยเลย เราก็มาเก็บหญ้าตัด หญ้าอีกเล็มหญ้าให้มันโล่งๆหน่อย โอ้ดวงวิญญาณมืดฉันเห็นแกเดินแถวนี้บ่อยแล้ว ขอฆ่าทิ้งเลยกัน แล้วเราก็สร้างโต๊ะทำงานเลเวลหนึ่ง หลังจากนั้นเราก็ มาดูของครับโอเคเราครับแคมไฟก่อนจะเผาอาหาร เราเผาเบอร์รี่เป็นเบอร์รี่ย่าง เผาแครอทเป็นแครอทย่างที่มัน แครอทย่างโอเคยังเหมือนแครอทย่าง ถ้าเป็น ไข่ย่างนี่เหมือนไข่ต้มมากทุกคน มันเหมือนไข่ต้มมาก ฉะนั้นเกม ก็ดูแปลกๆดีไข่ย่างเหมือนไข่ต้ม แล้วเราก็จะคราฟสิ่งที่มีประโยชน์มากๆอย่างเจ้านั่งนี่ ช่องเก็บของมันจะสุ่มระหว่าง สิบ ถึง สิบแปด สิบถึงสิบหก สิบไม่ใช่สิบแปด เรา เรายังไม่ข้ามวัน ให้เรา ถ้าไม่ข้ามวันนี้ให้เรากดจนกว่ามันจะมืด กดนาฬิกาจนกว่ามันจะมืด แล้วเราก็จะโผล่มาอีกวันหนึ่งเลย วันนี้เราจะมาตัดต้นไม้ก่อน แล้วเจอหนอนสน หนอนสนเป็นหนอนที่ไม่ค่อยน่ารำคาญมาก แล้วเราก็ได้ไข่นก ถ้าเราไปย่างเราได้ไข่ย่างที่ดูเหมือนไข่ต้ม โอเค เราเดินมาอีกป่าแล้ว แล้วเราก็เจอหนู หนูตัวเล็ก โอเค แล้วเราก็เดินไปเรื่อยๆก่อน ตัดไม้ โอเค ได้กุญแจ บี ในป่ามีกุญแจ เราก็จะมาเปิดหีบนี้ก่อน แล้วก็ได้น้ำยาที่ไม่บอกกล่าวไว้กันเลย โอ้โห เลือดไหลเป็นน้ำเลย เราขอตัดอันนี้แล้วก็แอปเปิลย่าง ไม่ นี่คือต้นแอปเปิล พูดถึงแอปเปิลย่างเฉยเลย โอ้ยได้ปลาย่างเล็ก ปลาย่างเล็กเออถูกแล้ว แล้วเราติดอะไร เราติดสารอะไร พิษสุนัขบ้า เราติดพิษสุนัขบ้าและนี่ก็คือแอปเปิลย่าง แล้วเราก็นอนเพื่อรีเลือดกลับมาก่อน แล้วเราก็จะเทคนิคการแก้ แก้สถานะนี้ เราก็ควรจะกลับบ้านก่อน เพราะว่าแถวบ้านเรามีของที่เราต้องการหรือเปล่า หรือเราจำผิด เดี๋ยวเราดูแมปก่อนสิ โอเค รู้สึกว่าเราจะไม่มี ให้เรากดไปที่ตรงนี้ แล้วก็เอาลากไม้ เอารองเท้ามาก่อน แล้วเราลาก ลากไม้มากินก่อน มันดูเหมือนลากไม้ แต่มันอ่ะ ไหนเพิ่งอ่าน เราได้รองเท้าแห่งแสงมาเพิ่มอะไรบ้าง เพิ่ม โอเค เดี๋ยวเราค่อยอ่าน แล้วเราได้ไข่นกมาอีกแล้ว ข้างหน้าก็มีต้นแอปเปิล แต่ทางที่ดีไม่ควรตัดต้นไม้ถี่ขนาดนี้ ไม่งั้นเราจะติดขาอีกได้ เราจะต้องกินแอปเปิลย่าง ที่เหมือนแอปเปิลปอกหั่นเป็นชิ้นแล้วเสียบไม้ แล้วเราก็จะเจอกับ ประตูบี ที่มีชุดเกราะที่ไม่เปิดเผยเราใส่ไปเลยเพราะว่า มันน่าจะไม่ติดคำสาปนะไง มีดเราโดนกุดมากติดคำสาปตั้งแต่เกิด แล้วก็วางแคมไฟชั่วคราวไปก่อน พอให้มันถึงสีเส้นดำก่อนแล้วเราค่อยนอน ไม่งั้นใช้พลังงานไม่คุ้มค่า นอน เราควรล่อหนอนมาพอมัน drop ของนี่ไงมัน drop ของด้วย เรามาก็อัปเกรดได้แต่เรายังไม่อัปเกรดเรานอนก่อน การนอนจะมีโอกาสเจอ monster เงาระหว่างเรานอนด้วย แล้วก็เจอเห็ด โอเค แล้วเราก็สำรวจเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแล้วเราก็จะไปลงถ้ำกันก่อน วันนี้วันที่เจ็ดของเกมแล้วเราเจอหมาป่าแต่หมาป่ามองไม่เห็น โอเค เก็บหินมาก่อน เราพยายามสำรวจก่อน เก็บอะไรก็ได้แต่ ตอนนี้ เราหิว เราไม่อยากกินแบบของงั้น เราเอาเนื้อตากแห้งมากินก่อนเนื้อตากแห้งไม่วันหมดอายุ ได้ขนนกมาแต่เรายังไม่ เอาเราไปเปิดแมปก่อน เปิดแมปพยายามเปิดแมปก่อน และถ้าให้ดีควรฆ่ามอนพวกหนูด้วยแม่น อ่าน้ำ น้ำนี่รีบ รีบนี่เลย น้ำยาสามารถอาบอาวุธได้ใช้ มาดูสิ น้ำยาเพิ่มความกล้าโอเค แล้วเราก็ไม่ได้ใช้ แล้วเราก็เสียดายมัน แต่ถ้าไม่ชัวร์ก็ใช้อาบอาวุธเหมือนเมื่อกี้ได้เหมือนกัน แล้วเราก็กระเป๋าเต็ม เราเจอตัวอะไรอีกตัวอะไร เร็ว เปิดทางมาค้างคาวครั้งนี้ไม่ใช่ค้างคาวเล็ก แล้วมันถึกกว่าค้างคาวตัวเล็กอีกโอเค แล้วเมื่อกี้เหมือนมนุษย์ มนุษย์ตัวตุ่น โอ้ตีแรงมาก ตีแรงมากแต่มันตีโดยครั้งเดียว ค้างคาวค้างคาวว่าตีโดยรวมแรงเหมือนกัน มันเล็กปนเปื้อนแต่เราหยิบไม่ได้เพราะกระเป๋าเราเต็ม ตอนนี้เรามาดูในกระเป๋าก่อนเรามีอะไรที่เอ๊ะกระเป๋าเราไม่เต็มนี่ มันเหลือหนึ่งช่อง แต่มันเก็บของไม่ได้อืม เฮ้ย อ๋อนี่คือตีของของฟรี เราเป็น พลั่ว พลั่วนี่ของดีเลยเอาไว้ขุดเปิดทางได้ เป็นไอเทมที่ดี ที่สุดที่ใช้ได้แล้ว เอาเป็นนี้ดีกว่า แล้วก็กินเลยแล้วกัน ให้ติสนับปีกนางฟ้า แล้วมันก็จะรีทุกๆวัน ที่ฝนตก จากการคาดการณ์ เฮ้ย ขอทำลายฝานี้ทิ้งไปแล้วกัน ทุลีมานะ โอเค อันนี้คือวันที่แปดของเกมเราก็จะตัดไม้กันก่อนที่เราจะไปป่าแห่งที่สอง เราสำรวจอย่างต่อเนื่องโดยไม่หยุดหย่อน เราไม่นอนเพราะเรา เราเป็น เพราะมันมาสองทาง เราต้องเลือก เลเวลเราอัพด้วย เราไม่ค่อยกลัวเพราะเรามีชุดเกราะแห่งยุคอนาคตต่อชุดเกราะเหล็ก เราปรุงอาหารก่อนเป็นเบอร์รี่ย่าง เบอร์รี่ย่าง แล้วเราก็กินลงไป แล้วเราก็นอน มอนเงาไม่เห็นได้ไงเนี่ย ก็แค่อยู่ อ๋อ พุ่มไม้บังแน่เลย อันนี้ก็ทำลายโครงกระดูกก่อน ได้ผ้าพันแผลได้ของมากมายได้น้ำแข็งด้วย ได้เหรียญของเอลฟ์ เหรียญเอลฟ์เป็นสิ่งที่ดี แล้วใส่พลั่วแต่เราก็สลับไม่ได้ โอเค แล้วเราก็ติดอะไรเนี่ย พิษนกบ้า อืม ฮัลโหล ติดพิษนกบ้าหลายครั้งมาก ตอนนี้ โอเค แล้วตรงนี้คือพุ่มหนามาก ตรงนี้คือทะเลไปเลย เป็นแอ่งน้ำขนาดใหญ่ แล้วเราก็เจอหมาป่า หมาป่านี่ฟันตีแรงไป ทำไมพวกมอนมันตีแรงกันจังเลย เราตัดต้นไม้ก่อน แล้วเราก็ตัดต้นไม้มันโลกร้อน ใช่ เราให้โลกแฟนตาซีนี้โลกร้อน แล้วก็นอน แล้วเราก็หิว แล้วเราก็ได้เนื้อตากแห้ง เราก็จะเอาเป็น นี่ไงไข่ ไข่ย่างที่มันดูเหมือนไข่ต้ม แต่ที่แปลกสุดนั่นเป็นแอปเปิลย่างแล้วล่ะ โชคดีที่เกมนี้มีแตงโม มันกลายเป็นแตงโมย่างเหมือนเกม Don't Starve ที่จะงงมากเลย โอ้โอ้มีฟักทองเราตัดแค่ต้นแอปเปิลพอ เพราะเรามีแอปเปิลอยู่แล้ว แล้วก็พยายาม ทำอันนี้ไปก่อนโอเค ดูเหมือนเราจะต้อง ได้หนังสัตว์มา แล้วเราก็ต้องเดินกลับบ้านก่อน เดินกลับบ้านไปคราฟของก่อน เราก็จะเดินกลับบ้านไปคราฟของ อย่างว่องไว เราเดินฝ่ามงมรสุม แล้วเราก็เดินกลับบ้านอย่าง ง่ายดาย เราไม่มีอะไรมาขัดขวางเราเลยเราเดินจะถึงจุดพักแคมป์ของเราแล้ว เราก็จะเดินล่อมาที่แท่นแสงเพื่อให้มันอ่อนแอ อ่อนแอมันก็จะตีไกลไม่ได้โอเค เราก็จะคราฟเป็นแคมป์ไฟ ถาวร ภารกิจของเราคือการ ทำให้ เจ้า มันมีหินอยู่กี่ ห้า เตาหลอมใช้หินห้า เอาเป็นเตาหลอมก่อนแล้วกันเพราะตอนนี้เราคราฟอาวุธไม่ได้ เอาเตาหลอมวางไว้ตรงนี้ แล้วเราก็ได้เตาอบ ทำไมมัน แล้วเราก็จะได้เต็นท์แต่ก่อนนั้นเราจะมาทำอาหารกินกันก่อน กระเทียมย่างกับมะเขือเทศย่างแล้วกัน เมนูย่างๆนี่เต็มไปหมดเลยเก็บเดมนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าตี อย่าตีอย่าตี โอ้โห แล้วเราก็กินกระเทียมย่าง แข็งแรง ตอนนี้ก็น่าจะจบคลิปได้แล้วแหละงั้นขอจบคลิปก่อน แล้วก็บาย